มีแต่พระเจ้าแผ่นดินนั่นนะนะ
สะพานเดินขึ้นสวรรค์
สะพานขอมที่ในเมืองสกลนี่บ่
ในเมื่อหนาสกลนั่นน่ะ
เขาเอามีไว้เฮ็ดหยังครับ
อืม
ให้พวกพระราชาขามเขาทำ
อาจารย์ใน
อื
พิธีอะนะ
ม
เหมือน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 ไอ้ทำพิธี
จ้า
บ่บ่บ่แม่นว่าสร้างเพื่อให้คนบ่บ่บ่แม่นดิ พอพระราชาของใหญ่ของนั่น
อืม อืมค่ะค่ะ
ข้ามเขาตรงตรงป้ายใหญ่ๆตรงมองหันเขาต้องมีพิธีหมองเดินไอ้สุ่มใหญ่อะนะ
จ้า จ้า
มองล้านไปทั้งคุณน่ะ ข้ามไปเขาทำพิธีหมองเดินนั่น
ทำพิธีให้
ให้กษัตริย์กษัตริย์เขาเขาข้าม
ให้ให้เดินข้ามสะพาน
ข้ามสะพานเขามีพิธีกรรมคือแบบเฮาเฮ็ดไอ้พิธีแบบต่างๆแบบแรกหน้าขวัญจังซี่นะมันนี่เป็นสะพานของเขาพิธีของกรรมของเขาน่ะ
อืม
เอ้า เขาเห็นสัตว์นะเขาเดินเขาเขามีสัตว์เขา
เออมีชัดอ๋อค่ะ
ล่าซ่ายาง มีชัดให้เดิน แล้วผู้อื่นก็บ่บ่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้อื่นก็ยุ่งลาง
อ่า
นางให้ให้พิธีกรรมบ่จะว่าพิธีกรรม
อ่าค่ะ
คือคือคือคนจีนเดินข้ามยัง ฟ้าดินน้ำเขายังเขาอื่นนี่แหละ เขาทำพิธีกรรม
สถานที่ทำพิธีกรรม
แม่นของพระราชา
สิให้เพิ่นเข้าไปครองเมืองจั่งซั้นบ่
เออบ่บ่ฮุบบ่แบบมันลักษณะเหมือนกับประเทศนี้ปีหนึ่งปีหนึ่งสินะ
อื ม
สะพานหินสะพานยางขามไปทำพิธีกรรมตรงตรงป้ายตรงตรงเรื่อยๆเองอะ
ค่ะค่ะ
ตรงเรื่อยป้ายใหญ่ๆอะนะมุมมุมยังสุ่มประตูเมือง
เออค่ะค่ะ
เดินเดินน่ะเดินทั้งคุณ
อืม อืม
เป็นพิธีกรรม สะพานขอม
มีราชวัตรฉัตรธงเต็มบ่
โอ้ยมีมีเหมิดเราสะพานมีเหมิดแต่ว่าคนเฮาถึงธรรมดานี่ข้ามบ่ได้สมัยนั้น
มีพราหมณ์มาสวดไหม
พอล่าซ่าแล้วก็ปิดไว้แล้วก็ห้าม
อ๋อ โอ
ไปที่กรรมเขา
้ คล้ายๆประเพณีแหกนาแบบนี้เนาะปีละครั้งมัน
เออก็แบบแหกหน้าเวลาหน้าแต่ว่าเขาความเสือเขาไปบูซ่า บูซ่าอย่างเขาเนี่ยแหละอ่าเป็นหม่องบูซ่าเขาเรียกว่าบูซ่าแท่นไอ้ข้ามสะพานแบบคือเขาไปแท่นกงเต็กเขานี่
อื ม
ของพวกไอ้พระราชาเฉพาะ
ข้ามไปสู่สวรรค์ไปแบบนั้นบ่
เออข้ามดูทำพิธีพิธีของเขาเนี่ยพอมีแม่น้ำแม่น้ำลงน้ำหัวก็ถือว่าเหมือนกับนี่พญานาคพญานาคลงไปหนองหานน่ะนะล่องน้ำเนี่ยล่องน้ำห้วยจากไอ้ อ่าหนองสนมเนี่ย ล่องน้ำคุดของเขาเนี่ยลอดใต้ท้องสะพานน้อยๆล่องไปนั่นน่ะ
อืมค่ะ
เป็นล่องล่องนี่ก็ล่องเหมือนล่องพิธีกรรมเขาเด้
อื
มีสิบเอ็ดช่องประตู
ม
เออเขาก็ล่องล่องน้อยๆล่องสะพานน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
มีสิบเอ็ดช่อง
นั่นน่ะบ่บ่ฮู้ละแต่ว่าพื้นตอนตอนเห็นนั่นน่ะเขาเขาบอกให้ฟังน่ะเอาเข้าไปเป็นล่องสะพาน
อืม
คือน้ำเป็นน้ำพิธีกรรมเด้มีสระน้ำห้วยน้อยๆน้ำศักดิ์สิทธิ์เด้
อืม
น้ำหนองหานว่าทำพิธีเด้ บ่แม่นว่าเป็นน้ำห้วยเป็นน้ำโอ้ยขามสะพานบ่บ่แม่นบ่แม่นมันคือน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาอะนะ
อืม
คือเป็นเหมือนกับเป็นจำแรงจำลองเบิงพิธีข้ามพิธีเขาจะทำพิธีกันน่ะนะ
อืม ค่ะ
ของกษัตริย์เขาเฮ็ดกษัตริย์ของ
บ่แม่นกวนเกษียรสมุทรบ่ฮึ
ก็บ่ฮู้นี่ก็บ่ฮู้
บ่บ่บ่มัน
คนละคนละคนละอย่างเนาะ
ว่าเขาทำพิธีกัน อืม พอมันมีไม่มีหม่องศักดิ์สิทธิ์หม่องตรงนี้น้ำศักดิ์สิทธิ์เลาะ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 หม่องหัน
อืม
พอพิธีกรรมพอก็หม่อง
บ่แม่นหนองสนมหั้นบ่
หนองสนมแหละมันออกมาเป็นร่องน้ำเด้ ร่องมันเป็นร่อง
อืม
ร่องคลองน้ำแล้วก็น้อยๆขึ้นมาแล้วก็ลงก้อนลงหนองหานน่ะนะ
อืม
เขา
ก็เลยทำพิธีหม่องนี้
เขามาเสกน้ำหนอง หนองสนมบ่ครับ
บ่อนองน้ำมันเป็นคือน้ำซึมนี่
โอ้
มองมองแถวสิริยนต์อย่างหัวมุมมันไหม มันสีของสิริยนต์บ่
ลานต่อหั้นนะ
ตอนนั่นไหม
หัวมุมน่ะ
อ๋อ ของ บ่ค่ะ ของน้องสาวน้องสาวผู้วัด
เออนั่นแหละมองหันละคือมองอ่ะคือมีน้ำซึมน้ำบ่อซึมมันนะ
แต่จริงๆหม้องนั้น
อืม
กรมศิลป์สันนิษฐานว่าเป็นบาลายนะ
บ่บ่ฮู้ละเป็นหยังกับบ่ฮู้ละ
แต่มันมีการถม ตอนนี้มันมีน้ำพุ
เออนั่นละ น้ำน้ำมันนะมีน้ำเขาเขาเรียกน้ำพิธีไอ้ว่าทำน้ำพิธีนะว่าน้ำ
อ่า
อืม
ศักดิ์สิทธิ์กับบ้านเฮาอะนะ
โอ้ ปลุกเสกน้ำ
ปลุกเสกน้ำพิธีนะไม่น้ำพุดขึ้นน้ำหนองแล้วก็พุดขึ้นมานี่ก็เฮ็ดสะพานโค้งไว้นี่แล้วก็น้ำรอไปลงหนองหานน่ะนะ
อืม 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 ค่ะ
คือน้ำพุด
อ๋
อืม
น้ำใสสะอาดเราเห็นแอ่งอะไรก็ก้ออิฐนี่นะคือน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่นะขับบ้านเฮานั่น
อ
อ๋อ ม้าลายบ่
บ่ฮู้
อันแต่เคยถามไอ้ผู้ที่ออกแบบนะ ด็อกเตอร์คนนี้นะ บอกว่าตรง พอเราเห็นน้ำปุ๊บเราถามผมนะ
อืม
แต่ก่อนมันบ่ได้มีอันนี้นะ เขามาถมไหมล่ะ
อืม
เราว่าเนี่ยตรงนี้ต้องใช่แน่ๆ มันต้องเป็นบาลายเราว่านะ
ตรงไหนตรง
และ ไอ้หน้าหน้าไอ้ร้านไอ้มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ตรงสิริยนต์นั่นไหม แถวสิริยนต์ มองมองมุมมันสามมุมมัน
เออ เออ ๆ
อ่าที่ ที่มีน้ำพุ
นะ
ๆอ๋อ ๆค่ะ
ขึ้นน่ะ แต่ก่อนมันบ่ได้เป็นแบบนี้ผมถามไทบ้านนะเขาบอกว่า
ๆ อื ม
อันที่มันจะเป็นหนองใหญ่นะ
น้องน้ำ
แล้วก็มีน้ำห้วยไหลเข้ามา งั้นพอน้ำออกจากหัน
อืม
น้องหานเนี่ย
ออกจากหนองสนมเนี่ย
ไอ้น้องสนมมันแหละ
แล้วมันสิวนเข้ามานี่ซะก่อนแล้วน้ำอันนี้แหละที่เป็นน้ำ
อืม อืม
ไม่นำ
ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่า
อืมอืม
ศักดิ์สิทธิ์นะทำพิธีแล้วก็ มีสะพานขามไปทำพิธีสวดอยู่หม่องสะพานให้
อืม
ให้พระราชาข้ามสะพานไปแล้วก็ไปนั่งอยู่หม่องไอ้ป้ายใหญ่ๆเนี่ยนะ
จ้ะ ตรงที่ประตูเมือง
ไอ้ซุ้มประตูเมืองอ่ะนะ
อา ค่ะ
คนก็สิอยู่ฝั่งนี้นะแต่ให้พระราชานั่นน่ะ
เออ
เฉพาะพระราชากับผู้ยังอ่ะถือห่มข้าม
อืมค่ะ
อ่า
สะพานไปชัดเราไปนั่งนะ
ชัดนะอืม
ครับ
แล้วหันหน้ามาพี่ทำพิธี
อืม ค่ะ
เลยเป็นหม่องทำพิธีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่มุมขวาเนี่ยนะ
อ๋อ
มุมหม่องไอ้ สามแยกอันสี่แยกมันมุมมันนี่แหละมันไม่บ่อน้ำอยู่
อืม อืม
อ๋อ ตรงสิริยนต์
เออสิริยนต์นั่นหัวมุมมันน่ะ
อ๋อ โอ้ ค่ะ
นั่นแหละเป็นบ่อน้ำคือเป็นก้อยหินเก่านี่
อืม
แองน้ำมันพุดขึ้นพุดขึ้นมันมันที่นี่เขาเขาก็เลยว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์พุดขึ้นปั๊บมันก็ไหลลอดจากท่อไอ้ไอ้เลยเฮ็ดน้ำมัน
อืม อ๋อ
เลยสะพานขาบเพื่อให้น้ำตูนมันว่าพุดออกมาไหลๆลอดใต้ท้องสะพานหน่อยๆนะ
อืม
หรือคือว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ขามบ่ให้เหยียบ บ่ให้คนเหยียบ
อืม
อืม
เวลาซ่าเหยียบอะไรเงี้ยนะคือเขาถือกันนั่น
อืม
ห้ามเขาน่ะนะว่าน้ำลอด
อืม
เป็นคือว่าน้ำลอดจังสี่ก็ได้เขาเอิ้นภาษาเขา
อืม
อ๋อ
นั่น
โอ้
เป็นทำพิธีกรรม
โอ้ โอ้